สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ ความเชื่อของคนไทยโบราณเกี่ยวกับการสร้างบ้านสร้างเรือนคือ หากบ้านไหนมีการตั้งเสาเอกอย่างถูกต้อง จะช่วยให้ทุกคนในครอบครัวที่อยู่อาศัยในบ้านหลังดังกล่าว ร่มเย็นเป็นสุข ทำอะไรก็ราบรื่นทุกอย่าง มีเทวดาปกปักรักษา ความเชื่อนี้ยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน มีหนึ่งสิ่งที่จะขาดไม่ได้ในพิธีลงเสาเอกหรือพิธีวางศิลาฤกษ์คือ การใช้ไม้มงคล9ชนิด ปักลงกับพื้นดิน ไม้ทั้ง9ชนิดมีชื่อเป็นมงคลนามได้แก่ ไม้ราชพฤกษ์ ไม้ขนุน ไม้ชัยพฤกษ์ ไม้ทองหลาง ไม้ไผ่สีสุก ไม้ทรงบาดาล ไม้สัก ไม้พยูง และไม้กันเกลา โดยไม้แต่ละชนิดมีความหมายดังนี้คือ 1. ไม้ราชพฤกษ์ บางท้องถิ่นเรียกว่าต้นคูณค่ะ หมายถึงความเป็นใหญ่และมีอำนาจวาสนา ต้นราชพฤกษ์เป็นไม้มงคล นิยมใช้ประกอบพิธีสำคัญ เช่น พิธีเสาไม้หลักเมือง เป็นส่วนประกอบในการทำคทาจอมพล และยอดธงชัยเฉลิมพลของกองทหาร ทำพิธีปลูกบ้าน คนไทยในสมัยโบราณเชื่อว่าควรปลูกต้นราชพฤกษ์ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของที่อยู่อาศัย จะช่วยให้ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านเรือนมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นทวีคูณ คนไทยในสมัยโบราณนั้นยังมีความเชื่อว่า หากบ้านใดปลูกต้นราชพฤกษ์ไว้ประจำบ้านจะช่วยให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ด้วยคนไทยส่วนใหญ่ยอมรับว่าต้นราชพฤกษ์เป็นต้นไม้ที่มีคุณค่าสูง และยังเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทยอีกด้วย นอกจากนี้มีความเชื่อว่า ใบของต้นราชพฤกษ์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะพิธีทางไสยศาสตร์ใช้ใบทำน้ำพระพุทธมนต์สะเดาะเคราะห์ ดังนั้นจึงถือว่าต้นราชพฤกษ์เป็นต้นไม้มงคลนามค่ะ นอกจากนี้ราชพฤกษ์ยังมีประโยชน์ทางยาก็คือ ใช้รากฝนทาแก้กลาก และใช้บดทาผื่นตามร่างกาย ต้มใบกินเป็นยาระบาย ดอกแก้ไข้ ฝักเนื้อในรสหวานเป็นยาระบาย บรรเทาอาการแน่นหน้าอก รากและแก่นเป็นยาขับพยาธิได้ค่ะ 2 คือไม้ขนุน หมายถึงหนุนให้ดีขึ้นให้ร่ำรวยขึ้น ทำอะไรจะมีผู้ให้การเกื้อหนุน ขนุนเป็นต้นไม้ที่มีบทบาทมาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาล มีการนำรากและแก่นขนุนมาต้มเพื่อเป็นน้ำย้อมสบงจีวรของพระสงฆ์ เรียกว่าสีย้อมฝาด ความเชื่อเกี่ยวกับขนุนก็คือ คนโบราณจะนิยมปลูกขนุนไว้ในบริเวณบ้าน โดยปลูกไว้ทางด้านทิศตะวันตก เป็นมงคล เพราะเชื่อว่าจะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนจุนเจือ ส่วนของไม้ขนุนหากนำมาแกะเป็นพระพุทธรูป เชื่อว่าจะเกิดความมั่งมีสีสุข และที่สำคัญ มีการแกงขนุนในโอกาสสำคัญเช่น งานแต่งงาน เป็นเคล็ดให้คู่บ่าวสาวมีความเกื้อหนุนจุนเจือซึ่งกันและกัน ขนุนนั้นยังมียางเหนียวที่มีความหมายไปถึงการครองชีวิตคู่ อยู่กันอย่างเหนียวแน่นตลอดไป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์คือวันปากปีของชาวล้านนา ชาวล้านนาทุกครัวเรือนจะมีการแกงขนุน เนื่องจากเชื่อว่าทำให้เกิดความรุ่งโรจน์ในชีวิต เพราะมีสิ่งคอยค้ำหนุนจุนเจือ โดยถือเคล็ดตามชื่อหนุน ชีวิตจะได้ไม่ตกต่ำไปตลอดปีค่ะ 3. ไม้ชัยพฤกษ์ หมายถึงการมีโชคชัย ชัยชนะ ชนะศัตรู ชนะอุปสรรคต่างๆ ความเชื่อเกี่ยวกับต้นชัยพฤกษ์ คนไทยเชื่อว่าชัยพฤกษ์เป็นไม้มงคล และถือเป็นต้นไม้ประจำชาติไทย เรียกได้ว่าเป็นไม้ที่มีชื่อมงคลมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยความหมายของชัยพฤกษ์ก็คือต้นไม้แห่งชัยชนะ ซึ่งมักจะถูกนำไปใช้ในเชิงสัญลักษณ์เช่น ใบของชัยพฤกษ์ที่ถูกนำไปใช้ประดิษฐ์เป็นพวงมาลัยสวมศีรษะ เพื่อเป็นเกียรติยศยิ่งใหญ่แก่กวีและนักดนตรีในสมัยโบราณ และในหลายพื้นที่ของไทย ช่อชัยพฤกษ์ก็ถูกนำไปประดับเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลเช่น นำไปประดับบนอินทนูข้าราชการ และประดับประกอบดาวบนอินทนูและหมวกของทหารและตำรวจทั้งหลาย อีกทั้งยังถูกนำไปใช้ในพิธีสำคัญต่างๆ เช่นพิธีลงหลักเมือง ซึ่งใช้เสาแก่นไม้ชัยพฤกษ์ คทาจอมพล และยอดธงชัยเฉลิมพล ก็ใช้แก่นไม้ชัยพฤกษ์เช่นเดียวกันกับไม้ราชพฤกษ์ค่ะ คนไทยนั้นมีความเชื่อว่าหากปลูกต้นชัยพฤกษ์ไว้ในบริเวณบ้าน จะสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้เป็นอย่างดี ซึ่งควรจะปลูกไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ และควรปลูกในวันเสาร์ จึงจะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่เจ้าของบ้านค่ะ 4. ไม้ทองหลาง หมายถึงการมีทรัพย์สินเงินทอง มีเงินใช้ไม่ขัดสน ใบของต้นทองหลางนั้นนิยมนำไปประกอบพิธีกรรมที่สำคัญ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลเช่น พิธีแต่งงาน พิธีขึ้นบ้านใหม่ โบราณเชื่อว่าถ้าบ้านไหนมีต้นทองหลาง จะมีแต่ความร่ำรวย โชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา เต็มไปด้วยทรัพย์สินมากมาย สรรพคุณทางสมุนไพรของต้นทองหลางก็มีนะคะ ใบสดตำพอกแผล ดูดหนอง ทำให้แผลแห้งหายเร็วขึ้น หากนำใบมาต้มแล้วดื่มจะช่วยแก้โรคนิ่ว เป็นยาขับนิ่ว ดอกมีสรรพคุณเป็นยาขับระดูของสตรีค่ะ 5. ไผ่สีสุข หมายถึงมีความสุขกายสบายใจ ไร้ทุกโศกโรคภัย สมัยก่อนมักปลูกเอาไว้รอบบ้านเป็นรั้วกันขโมย กันลม หรือปลูกไว้ทางทิศตะวันออกของตัวบ้าน เพื่อเอาเคล็ดที่เรียกขานกันว่า เป็นสิริมงคลแก่ตน มงคลนามสีสุขจะส่งผลให้คนในบ้านเกิดความสุขความเจริญ มีความสุขกายสบายใจทุกอย่าง เคล็ดในการปลูกไผ่จะต้องให้คนแก่หรือผู้สูงอายุเป็นผู้ปลูกถึงจะดี คนหนุ่มสาวห้ามปลูก เพราะถือว่าลำต้นไผ่ใช้เป็นคานสำหรับหามโลงศพใส่ผี จะทำให้คนปลูกที่ยังหนุ่มสาวอยู่อายุสั้นค่ะ 6. ไม้ทรงบาดาล หมายถึงความมั่นคง ทำให้บ้านมั่นคงแข็งแรง ต้นทรงบาดาลหรือว่าขี้เหล็กหวานนั้นเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง ใช้ประกอบพิธีก่อฤกษ์หรือว่าวางศิลาฤกษ์ในการก่อสร้างอาคารหรือว่าถาวรวัตถุต่างๆ เชื่อว่าจะทำให้เกิดความมั่นคง มีเทวดาคุ้มครอง บางแห่งถือว่าช่วยบันดาลโชคลาภ เคล็ดลับการปลูกต้นทรงบาดาลตามความเชื่อของคนโบราณ ควรจะปลูกในวันเสาร์ จะช่วยเสริมพลังให้แก่ต้นไม้ และปลูกเอาไว้ทางทิศตะวันตกของตัวบ้าน เพื่อให้ช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายต่างๆ และเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้แก่เจ้าของบ้านค่ะ ต้นที่ 7 คือไม้สัก หมายถึงความมีศักดิ์ศรี ความมีเกียรติ อำนาจบารมี คนเคารพนับถือและยำเกรง คนโบราณเชื่อว่าจะช่วยเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่เจ้าของบ้านและผู้อยู่อาศัยอีกด้วย คือจะช่วยเพิ่มความมีสง่าราศี มีตำแหน่งและเป็นที่เคารพยกย่องจากบุคคลทั่วไป หากจะปลูกไม้สักควรปลูกทางทิศเหนือของตัวบ้าน และปลูกในวันเสาร์ค่ะ 8. คือไม้พยุง หมายถึงการพยุงฐานะให้ดีขึ้น คนไทยเราเชื่อว่าถ้าปลูกแล้วจะทำให้พ้นจากภัยพิบัติ ทำให้คนในบ้านมีแต่ความเจริญ มีฐานะดีขึ้น ช่วยทำให้ชีวิตไม่ตกต่ำ ช่วยพยุงให้มีโชคดีมีชัย ต้นพยุงเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ เมื่อโตเต็มที่จะมีความสูงได้ถึง 25-30 เมตร จึงควรปลูกให้ห่างจากตัวอาคารไม่น้อยกว่า 5 เมตร และควรปลูกต้นพยุงในวันเสาร์ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ถ้าจะให้เป็นสิริมงคล ผู้ปลูกควรเป็นผู้ชาย เพราะพยุงเป็นชื่อที่เหมาะสมสำหรับผู้ชาย ยิ่งถ้าได้รับราชการด้วย ยิ่งเหมาะที่จะปลูกค่ะ 9 คือไม้กันเกรา หมายถึงป้องกันภัยอันตรายต่างๆ หรืออีกชื่อหนึ่ง เรียกว่าต้นมันปลา คนไทยเรามีความเชื่อว่าต้นกันเกรานั้นจะช่วยป้องกันสิ่งไม่ดี หรือความโชคร้ายไม่ให้เข้ามาทำอันตรายเรา ซึ่งชื่อกันเกรานี้จะถูกเรียกในภาคกลาง ส่วนภาคเหนือและอีสานจะเรียกว่าต้นมันปลา ภาคใต้จะเรียกต้นตำแสงหรือว่าตำเสา ซึ่งถือเป็นไม้มงคลที่มีประโยชน์มากมาย โดยชื่อกันเกรานั้นหมายถึงกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามา ชื่อตำเสาคือมงคลแก่เสาบ้านไม่ให้ปลวก มอด แมลงต่างๆเจาะกิน ชื่อมันปลา พ้องกับคำว่าข้าวใหม่ปลามัน จึงถูกนำไปใช้ในงานมงคลสมรสอีกด้วย และยังนำไปใช้ในพิธีบวชนาค โดยใช้ดอกกันเกราไปบูชาพระในงานบวชนาค เพื่อความเป็นสิริมงคล ควรปลูกต้นกันเกราทางทิศตะวันออกของตัวบ้านนะคะ สรรพคุณทางยาของต้นกันเกราก็มีค่ะ เปลือกต้นสามารถนำมาใช้เป็นยารักษาแผลผุพอง แผลติดเชื้อ และโรคผิวหนังได้ ด้วยการนำมาต้มอาบ หรือจะต้มดื่มบำรุงร่างกาย ส่วนใบและผลแห้งใช้รักษาโรคทางเดินอาหาร และโรคทางเดินหายใจ แก่นของลำต้นใช้บำรุงธาตุและบรรเทาไข้ต่างๆ ทั้ง 9 ต้นนี้เป็นไม้มงคลที่มีมาตั้งแต่โบราณ เป็นความเชื่อที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันค่ะ หากชื่นชอบก็ไปหามาปลูกได้นะคะ แต่ว่าบ้านต้องมีบริเวณนิดนึง เพราะว่าเป็นไม้ใหญ่ค่ะ จบคลิปในวันนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ